สวัสดีค่ะ พี่หลวยค่ะ พี่หลวยพิชาพลแสงติตาพันธ์นะคะ เดินทางมาจากอำเภอหาดใหญ่ค่ะ มาที่นี่ได้ต้องขอขอบคุณนะคะ เทรนเนอร์น้องหมูหวานค่ะ พี่หลวยได้มีโอกาสเจอกับเทรนเนอร์น้องหมูหวานที่หาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ติดตามทางไลน์พอรู้ว่ามีคอร์สที่นี่ก็เลย เดินทางมาชวนน้องสาวมาค่ะ สิ่งที่ได้นะคะ เป็นคอร์สเทรนเนอร์หมูหวาน แล้วก็ น้องโค้ชปูเนี่ยเป็นครั้งแรกค่ะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ คืออันดับแรกพี่หลวยรู้สึกว่าเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญอ่ะ มาเจอกันมีความสุขมากได้ครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ และที่สำคัญมันได้ค้นพบตัวเองอะค่ะ จากชีวิตทุกวันที่พี่หลวยใช้ชีวิตประจำวันอยู่อะเราถือว่าเหมือนเรารู้แล้วรู้แล้ว แต่ยังมีอีกหลายอย่างที่เรา เราไม่รู้ แล้วเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้จะเรียบเรียงอย่างไรอะค่ะ มันชัดเจนมากเลยค่ะ เทรนเนอร์หมูหวานกับโค้ชปูอะเหมือนกับว่าได้เคลียร์ได้เรียบเรียงสิ่งที่เราเข้าใจว่าเรารู้แต่เราไม่รู้อย่างเงี้ยให้พี่หลวยไปจัด ไปจัดระบบในการใช้ชีวิตให้ให้ถูกต้องในการดำรงชีวิต เพราะว่าพี่หลวยรักค่ะ รักการช่วยเหลือผู้อื่น รักการเป็นผู้ให้ และธุรกิจที่พี่หลวยทำพี่หลวยก็ภาคภูมิใจคือเป็นธุรกิจเครือข่าย เป้าหมายของพี่หลวยก็คือเป็นผู้ให้ แต่มันจะมันจะทำให้พี่หลวยไม่มีวันเข้าใจในวันนี้ ถ้าไม่มาฟัง พลังจิตใต้สำนึกวันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่หลวย อยากถ้าพี่หลวยมีโอกาสนะคะ อยากเชิญชวนให้เพื่อนฝูงทีมงานพี่หลวยมาเข้าคอร์สนี้ค่ะ พี่หลวยก็ได้ติดต่อโค้ชปูไว้แล้วนะคะ ว่ายังไงเนี่ยพี่หลวยขอเชิญโค้ชปูไป ให้โอกาสนี้กับทีมงานพี่หลวยที่หาดใหญ่ค่ะ มันเป็นอะไรที่พี่หลวยรู้สึกประทับใจและขอบคุณมากๆค่ะค่ะขอบคุณค่ะ